អានោះវាมอบเลย
โอ้ ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับผมอ่ะ วันนี้ก็ มารีวิวครับ รีวิวรถหกล้อ ก็ เจ้าร็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับผมก็ นี่ครับ คันขาวเขาขายไปแล้วครับ คันนี้ก็ซื้อมาใหม่ ก็คง คนซื้อ ซื้อ คันขาวเมื่อก่อนแกขับคันขาวครับ แล้วคันขาวแกก็ขายไปแล้วก็ ก็ซื้อคันนี้มา ซื้อคันนี้ก็เอามาแบบ แต่ง กันชนเลดแก้มเลด ก็ดูดีนะครับ คันนี้ไปเอามาจาก บุรีรัมย์หรือเปล่า ก็ไม่รู้ก็ สวยดีนะครับ สำหรับ รถของ คุณปู่สายบรรทุก รีวิวครับ รีวิวให้ ชมครับ เผื่อเจ้าของเขาจำได้หรือเปล่า รถคันนี้ก็ เอามาปรับแต่งใหม่นะ รถอยู่โซนบ้านกวดครับผม คุณปู่สายบรรทุก <laughs> เดี๋ยวเราไปเปิดดูภายในเขาหน่อยครับ โอ้ ภายในก็ ยังสวยอยู่ครับผม ยังสวยอยู่ครับ โอ้ ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาแล้วครับมืดตึ๊บเลย อู้เข้าร่มก่อนครับฝนมาแล้ว อ้าว อันนี้เป็นเดก้าของ คนอยู่ อะไรนะศรีตะครอง อยู่ติดกับป่าสุนบ่ นะ ใช่ไหม เดก้าอยู่ศรีตะครองครับเป็นรถของพี่ชายคุณปู่สายบรรทุก ก็ นี่ครับ ก็เอามาจัดทรงใหม่ครับ ใส่หมวกใส่อะไรก็ดูดีดูสวยไปครับผม ยกสูงครับคันนี้ ยกซะสูงเลย โอ้ย พอดีขี่มอไซค์มาครับมาเล่นมาคุยครับผมนี่ มอไซค์คู่ใจชายบ้านนา อ่ะ ห้วยตะเขียว ฟอเรสซิ่งช็อป
มาแก้เบาหวาน
ใช่ได้ตีกระท่อม
เอ๊ะ
ใช่ไหม
ผมไม่กินน้ำกระท่อม
อืม อือหือ
สุดยอดไหม
หวานหวานหวานอร่อยอร่อย อืม น้ำอะไรก็ไม่รู้ ใครรู้ว่าน้ำอะไรเนี่ยบอกหน่อย เนี่ย รสชาติหวานหวาน แต่ไม่ใช่น้ำอ้อยอ่ะ อืม จิบจิบครับอร่อย แหมเหมือนข้าวหมากเลย อืม อ่ะก็ไม่มีอะไรให้ เอฟ ซี ได้ชมก็มารีวิวหกล้อครับ รีวิวหกล้อ กับ คุณปู่สายบรรทุกนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ